สูตรไก่ใต้น้ำปรับวิธีให้ทำง่าย ใช้วิธีการผัดได้รสชาติความหอมอร่อยไม่แพ้กัน ดูดูพี่น้องดูไอ้ย่าหอมน่ากินอย่างแรงนี่นี่คือส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้ อันดับแรกเป็นไก่บ้านสามสายพันธุ์หนึ่งกิโลขีดส่วนผสมที่ใช้อื่นๆวันนี้ค่อนข้างเยอะไปดูในขั้นตอนการทำกันเลย ทีนี้มาดูส่วนผสมที่จะใช้ตำเกลือครึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะพริกแห้งยี่สิบเม็ด ข่าแก่หั่นบางๆแปดชิ้นทีนี้ก็ตำส่วนผสมนี้ก่อน แล้วก็ตำหยาบๆประมาณนี้ต่อมาใส่พริกจินดาแดงลงไปสิบเม็ดกระเทียมจีนห้ากลีบหอมแดงห้าหัว แล้วก็ขมิ้นทีนี้ก็ตำ ก็ตำไปไม่ถึงกับละเอียดแบบพริกแกงใส่กะปิไปหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็ตำ ให้พอเข้ากับส่วนผสม อย่าพี่น้อง ลืมใส่ตะไคร้พี่บ่าวใส่ตะไคร้ไปสองต้น ละส่วนของตะไคร้ก็ไม่ต้องให้ละเอียดมาก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ก็ตักส่วนผสมที่ตำ ใส่ลงไป ในส่วนของน้ำล้างครก เดี๋ยวก็เก็บไว้ใช้ บ่าวก็จะปรุงไปเลยน้ำแรกก็เป็นน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาใส่ไปสักหนึ่งช้อนก่อน ก็น้ำมันหอย พี่บ่าวใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้ ให้เข้ากันเลย ก็ให้เนื้อไก่เนี่ยโดนส่วนผสมที่เราตำทั่วๆ เอาละประมาณนี้ก็จะหมักแบบนี้ไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงพี่บ่าวก็หมักไก่ไปครึ่งชั่วโมงทีนี้ก็เอามาใส่กระทะลงแบบนี้เลย เปิดไฟขึ้นมาก็ใช้วิธีการผัดไป พี่บ่าวจะหั่นชิ้นใหญ่ๆนะเพราะเวลาผัดลงไปเดี๋ยวมันก็จะหด ขั้นตอนนี้ก็ผัดแบบนี้ไปเป็นระยะ ส่วนผสมที่ผัดก็เริ่มหอมขึ้นมาก็ใช้เวลาผัดไปประมาณสิบนาที แล้วไก่ก็เริ่มรัดตัว ก็จะใส่น้ำล้างครกลงไป ส่วนผสมที่ใช้แบบเดียวกับการทำไก่ใต้น้ำเลยแต่วันนี้พี่บ่าวใช้ขั้นตอนที่ง่ายกว่าก็คือว่าเอามาผัดก็จะเติมน้ำลงไปเอาแบบว่าปริมๆนะพี่น้องไม่ต้องท่วม กดให้จมๆพอน้ำเดือดแบบนี้ก็ฝามาปิด ปรับลดลงมาเป็นไฟอ่อนและปิดฝาอบแบบนี้ไว้สามสิบนาทีก็ปิดฝาอบไปสิบห้านาทีนะ เปิดขึ้นมานี่แบบว่าหอมมากเอาละ คนให้ด้านบนลงไปอยู่ด้านล่างบ้าง ก็ปิดฝาอบต่อไปให้ครบสามสิบนาที ตอนนี้พี่บ่าวก็อบไฟอ่อนมาครบสามสิบนาที หืมเปิดมานี่หอมมากเลยเนาะ ไอ้ยอดู แล้วมีความเข้มข้น ถูกดีแล้วพี่น้องก่อนที่จะใส่ส่วนผสมเพิ่มความหอมก็มาชิมก่อน ลงตัวเป๊ะเลยทีนี้สิ่งที่จะใส่ต่อมาข่าอ่อน พริกชี้ฟ้าแต่งสีผักชีฝรั่ง ผัดคลุกๆไปเลย อื้อหือพี่น้อง หอมมากเยี่ย ก็จะเหลือน้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกพอดีเลย แบบนี้ ต่อมาใส่ใบมะกรูดลงไป ต้นหอม ผัดคลุกๆไปเลย ส่วนผสมเหมือนไก่ใต้น้ำนะแต่เอามาทำวิธีการแบบผัด ความน่ากิน สุดท้ายใส่ใบกะเพรา นี่ก็ใส่เยอะตามชอบเลย ผัดคลุกๆเข้าไป พี่น้อง มันหอมสุดๆไปเลย แค่นี้ เสร็จเรียบร้อย ไอ้ยอ ความน่ากิน จัดไป ดู หอมน่ากินมาก ดูพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู ด้านล่าง ก็จะมีน้ำแบบนี้ ราดข้าวไอ้เหี้ย ไอ้ยอ สิ่งที่นำมาเลยก็คือความหอมส่วนเนื้อไก่ก็สุกนุ่มพอดีรสชาติก็อร่อยลงตัวแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มพี่บ่าวบอกเลยถ้าใครชอบเมนูไก่ใต้น้ำลองทำวิธีนี้ดูเอาละแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง